ผู้ป่วยทุกอย่างแล้ว เราก็มามองว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรของผู้ป่วยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องผู้ป่วยความดันโลหิตสูงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าความดันโลหิตสูงในผู้ป่วยรายนี้เนี่ยควรจะมีเป้าหมายที่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้เอามาจาก JNC 7 นะครับ ตัวยังไม่อัปเดตเนาะอาจจะมีตัวอัปเดตกว่านี้ แล้วถ้าเป็น ADA 2011 ก็จะมีค่าตัวเลขต่างจากนี้เล็กน้อย โดย ADA นะครับ ตอนนี้ให้จำไปก่อนว่า ถ้าเป็นผู้ป่วยความดันโลหิตสูงธรรมดานะครับ เราจะ keep goal ไว้ไม่ให้เกิน 140 90 นะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้ป่วยที่มีเบาหวานนะครับ หรือมีโรคไตร่วมด้วย จะให้อยู่ที่ 130 80 นะ แต่ในบาง guideline ใหม่ๆ จะเปลี่ยนแปลงนะครับว่าถ้าเป็นเบาหวานเนาะหรือ มีโรคไตที่มีภาวะ proteinuria ร่วมด้วย อาจจะ keep ลงมาที่ 125 75 อันนี้ขึ้นอยู่แต่ว่าใครอ้างอิง guideline ไหน นะครับ ถามว่าแล้วในฐานะเราลงไปเยี่ยมบ้าน หรือเราจะมา discuss กันในเว็บไซต์ ควรจะเป็น guideline ไหนดี อันนี้แล้วแต่ครับ อยากให้ทุกคนอ่านทุก guideline แล้วเอามา discuss กันว่าแต่ละ guideline เป็นยังไงบ้าง นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าตัว JNC 7 เองเนี่ยเขาก็สัญญากับเรามาตั้งแต่ปี 2009 ว่าจะออก JNC 8 ให้เรานะครับ แล้วเขาก็ผิดสัญญาของเรามาเรื่อยๆ จนครั้งล่าสุดเนี่ยเขาสัญญากับเราว่าจะสามารถ publish ให้สาธารณะเนี่ยแก้ไขประมาณสัก ไม่แน่ใจเป็นปีนี้นะครับ ปลายปลายปี แล้วก็ publish ตัวจริงออกมาเนี่ยคือ 2012 นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า 2012 เราจะได้เห็น JNC 8 หรือยังนะครับ ถ้าออกมาทันก็จะพยายามเอาตัว publish ที่แก้ไขมาให้ดูกันนะครับ ต่อมาแล้วปกติแล้วโรคความดันโลหิตสูงเขารักษากันอย่างไรนะครับ จริงๆเนี่ยผู้ป่วยทุกคนควรได้รับการทำ lifestyle modification นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ดูว่า goal เนี่ยได้หรือเปล่า ถ้าไลฟ์สไตล์แล้วไม่ได้ก็จำเป็นต้องเริ่มยา แล้วเริ่มยาอย่างไร ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงเราจะใช้ยาตาม compelling indication เริ่มช็อกขึ้นมาทันทีว่า compelling indication คืออะไรนะครับ compelling indication จะพูดง่ายๆ คือโรคแทรกซ้อนของผู้ป่วย หรือโรคร่วมของผู้ป่วยนั่นเองนะครับ เราจะเลือกยาตามโรคร่วมของผู้ป่วยเนาะ ดังนั้นผู้ป่วยคนนี้จะต้องอยู่ในฝั่งที่เป็น with compelling indication ก็คือมีเบาหวานร่วมด้วยนะครับ นะถ้าเป็น compelling indication เราจะเลือกยาตาม นะครับตาม compelling indication นั้นๆ แต่เผอิญว่าถ้านิดนึงถ้าเราไปเจอผู้ป่วยที่ไม่ได้มีโรคร่วมนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นว่า ณวินาทีที่มีการวินิจฉัย ผู้ป่วยมีความดันโลหิตอยู่ระดับใด อันนี้ไม่ได้ใส่ขึ้นให้ใน PowerPoint นะครับ แต่มีระดับความดันโลหิต ณวินาทีที่ diagnosis ไว้ให้ในเอกสารแจกนะครับ จะแบ่งเป็น pre hypertension นะครับ stage 1 stage 2 แล้วก็ normal นะครับ ถ้าเป็น stage 1 ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นด้วย diuretic กลุ่ม thiazide diuretic นะครับ แต่ถ้าเป็น Stage 2เราจำเป็นจะต้อง add ยา 2 ตัวเพื่อคุมความดันให้ได้ นะครับ มีเด็กหลายคนครับ เด็กหลายคนมากที่เจอผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ได้รับการ diagnosis ไปเรียบร้อยแล้ว พอเอามาทำเคสหรือเขียน SOAP ก็ชอบมานั่งบอกอีกว่าเป็น stage 1เป็น stage 2ซึ่งจริงๆแล้วการได้รับยาความดันโลหิตไปแล้วครั้งหนึ่งการประเมิน stage ไม่มีความจำเป็นอีกแล้ว นะครับ เราจะรักษาหรือประเมินตามความดันณวินาทีนั้นๆเลยนะครับ ต่อมาถ้าเราให้ไปแล้วผู้ป่วยยังไม่อยู่ใน goal จะทำยังไงดี เราก็ต้องพิจารณาครับว่าจะเพิ่มขนาดยาหรือ add ยาเข้าไปจนกว่าจะคุมให้อยู่ใน goal ได้ นะครับ แล้วก็มีคำถามต่อมาครับ ว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อไหร่ดีเราถึงจะบอกได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยอยู่ใน goal หรือไม่อยู่ใน goal แล้วให้ยาความดันวันนี้วันพรุ่งนี้สามารถมอนิเตอร์ได้หรือยังนะครับ คำถามนี้ง่ายครับ ถ้าเป็นยาความดันโลหิต เราจะมอนิเตอร์ได้เมื่อระดับยาถึง steady state พูดง่ายๆ คือเอา half life คูณ 5 หรือคูณ 7 เอา half life ของยานะครับคูณ 5 หรือคูณ 7 ก็จะรู้แล้วว่ายาถึง steady state แล้วสามารถมอนิเตอร์ได้ถึงณจุดนั้นนะครับ แต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่สะดวกก็อาจจะนัดเป็น 1 เดือนหรือ 2 เดือนแล้วปรับขนาดยานะครับ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคของผู้ป่วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นอะไรที่อยากให้เห็นมากนะว่าในโรคความดันโลหิตสูงไม่เหมือนโรคเบาหวาน ในโรคเบาหวานเนี่ยระดับน้ำตาลค่อนข้าง sensitive กับไลฟ์สไตล์นะครับ ถ้าผู้ป่วยควบคุมอาหาร ถ้าผู้ป่วยออกกำลังกาย น้ำตาลจะลดได้ค่อนข้างเยอะ แต่ในโรคความดันไม่ใช่ครับ ตัวเลขที่เห็นนะครับ ไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะไม่มีในชีทด้วย ถ้าเป็นให้ผู้ป่วยลดน้ำหนักลงนะครับ ถ้าผู้ป่วยสามารถลดน้ำหนักลงได้จะสามารถลดความดันโลหิตผู้ป่วยมาได้ 5-20 มิลลิเมตรประหลอด นะครับ ถ้าผู้ป่วยคุมโซเดียม คุมสารอาหารที่ถูกต้องลดมาได้แค่ 8-14 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ นะเอ้ยไม่ใช่ ถ้าผู้ป่วยคุมอาหารแป้งนะครับ คุมแป้งคุมไขมันได้ 8-14 ถ้าคุมโซเดียมได้แค่ 2-8 มิลลิเมตรประหลอด นั่นหมายถึงต่อให้ผู้ป่วยคุมอาหารอย่างสุดชีวิต ไม่กินโซเดียมเลย นะครับ ไม่กินผงชูรสเลย ก็ลดมาได้แค่อย่างมากที่สุดก็แค่ 8 มิลลิเมตรประหลอด ถามว่าถ้าสมมุติความดันผู้ป่วย 150 160 เราจะใช้วิธีนี้รักษาผู้ป่วยไหม ผมตอบเลยครับว่าไม่ แต่ถามว่าแล้วทำไมเราต้องแนะนำ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าผู้ป่วยกินยาปุ๊บ ความดันเนี่ยเราอยากได้ 130 80 แต่เขาเป็น 135 85 เราจะ add ยาอีกตัวหรือให้เขาคุมโซเดียมล่ะครับ เนาะเราคงไม่ add ยาอีกตัวแล้วเสี่ยงพอเกิดภาวะ hypotension หน้ามืดวูบไปอีก ไม่จำเป็นครับให้ควบคุมโซเดียมก็ลดได้ นะครับ ต่อไปคือ physical activity การออกกำลังกายนะครับ ลดได้ 4-7 มิลลิเมตรประหลอดแค่นั้นนะครับ นะแล้วก็ moderate alcohol consumption ลดได้ 2-4 มิลลิเมตรประหลอดแค่นั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยด้วยนะ เพราะว่าการให้ปรับปรุงพฤติกรรมไม่ใช่แค่สามารถป้องกันหรือลดความดันโลหิตได้ มันช่วยคุณภาพชีวิตด้านอื่น หรือช่วยควบคุมโรคอื่นได้ด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเภสัชกรณตรงนั้นนะครับ แต่ละผู้ป่วย ผู้ป่วยแต่ละคนการ manage ไม่เหมือนกัน ต่อมานะครับ เอ๊ะ แล้วเราจะเอายาอะไรดี อันนี้มีอยู่ในชีตเนาะ ที่บอกว่าเป็น compelling indication ก็คือโรคร่วมนะครับ ซึ่งพอมองโรคร่วมปุ๊บดูนะครับ คนไข้เราเป็นโรคเบาหวานร่วมด้วยเนาะ พอเป็นโรคเบาหวานร่วมด้วย ยาที่ต้องใช้ นะครับ ก็มี diuretic beta blocker ACE inhibitor angiotensin 2 receptor blocker นะครับ แล้วก็ calcium channel blocker นะครับ ถามว่า 4 ตัวนี้ใช้ยังไง เดี๋ยวจะกล่าวถึงต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึก เหมือนกับว่าตัวเองอยู่ในห้องเลคเชอร์ครับ เริ่มมีนักศึกษาบางคนหลับแล้ว การเลือกยาเป็นอะไรที่ต้องคิดกันเยอะนิดนึงนะครับ เพราะณวินาทีนี้เราเจอผู้ป่วยที่ได้ยา amlodipine นะครับ ร่วมกับ glipizide ถ้าจำไม่ผิด นะครับสองตัว แสดงว่าผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานความดันด้วยหมอจ่าย amlodipine มาตัวเดียว และคำถามสำคัญซึ่งผมจะถามวันนี้ก็คือ การจ่าย amlodipine 5 มิลลิกรัมกินวันละครั้งเหมาะสมไหมในผู้ป่วยคนนี้ คำถามนี้ตอบยากนะครับ เพราะถ้าตอบว่าไม่เหมาะสม เราจำเป็นต้อง refer กลับไปเพื่อคุยกับแพทย์ทันทีว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม แล้วทำยังไงดีเราถึงจะรู้นะครับ ผมแนะนำครับว่าวิธีการเดียวที่จะอ่านรู้ได้เราต้องรู้เหมือนสิ่งที่หมอรู้ครับ การอ่าน guideline และการอ่าน paper เป็นเรื่องปกติที่ควรจะทำนะครับ เริ่มต้นอันนี้คือเท่าที่ผมรีวิวมาให้นะครับ เขาพบว่าใน clinical trial เยอะๆนะครับ clinical trial มากมายเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง ที่เป็นเบาหวานร่วมด้วยเนี่ย ยาที่ใช้แล้วให้ efficacy ดี มี diuretic ACE inhibitor beta blocker angiotensin receptor blocker นะครับ แล้วก็ CCB หรือ calcium channel blocker ซึ่ง amlodipine ถือเป็น calcium channel blocker 1 ตัว นะครับ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราพิจารณาทีละตัวก่อนนะครับ ตัวแรกคือ thiazide type diuretic เราจะพบเยอะมากครับว่าผู้ป่วยเป็นความดันเข้ามาถึงหมอจ่าย HCTZ ก่อนเลยครึ่งเม็ดวันละครั้งตอนเช้า เพราะ thiazide diuretic เนี่ยมันมีข้อดีกว่า diuretic ตัวอื่น ตรงที่เขาว่ามันมี pleiotropic effect อย่างอื่น ซึ่งสามารถช่วยในการลดความดันโลหิตและลด cardiovascular ได้มากกว่า diuretic ตัวอื่นทำได้ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าหมอจ่ายยา furosemide ให้ผู้ป่วยเพื่อลดอาการบวมแล้วเผอิญว่าความดันมันลดด้วย แต่อยากให้ทราบไว้นะครับว่ายากลุ่ม loop diuretic ไม่มี indication ในการลดความดันโลหิตนะครับ เราไม่ควรเรียก loop diuretic ว่าเป็นยาลดความดันนะ เพราะยา diuretic กลุ่มเดียวที่มี indication ในการลดความดันโลหิตคือ thiazide diuretic นะครับ ที่เจอในเมืองไทยบ่อยๆ จะเป็น HCTZ แต่บางครั้งอาจจะเจอ indapamide บ้างนะครับ แต่ข้อเสียของ diuretic โดยเฉพาะ thiazide ในผู้ป่วยเบาหวานคืออะไร thiazide ข้อแรกครับ มันทำให้อิเล็กโทรไลต์เนี่ยปั่นป่วนนะครับ อย่างที่สองที่เป็นข้อเสียของเบาหวานคือมันทำให้metabolic ปั่นป่วนด้วย ผู้ป่วยใช้ HCTZ อาจพบภาวะ hyperlipidemia hyperglycemia hyperuricemia ได้นะครับ ดังนั้น diuretic จึงไม่ค่อย recommend ในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานมากนัก เมื่อเทียบกับผู้ป่วยความดันกลุ่มอื่นที่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับ ต่อมาคือ beta blocker นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่เราเคยเรียนจะพบว่าตัว beta receptor ส่วนใหญ่ที่เรามองจะมอง 2 ตัวคือ beta 1 receptor กับ beta 2 receptor นะครับ beta 2 จะ locate อยู่แถวแถวหลอดลมกับแถวแถวมดลูกนะครับ ซึ่งการไปบล็อก beta 2 receptor จะทำให้ผู้ป่วยเกิดผลเสีย โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เป็นหอบหืดร่วมด้วย ดังนั้นถ้า beta blocker ที่เราจะใช้ในการลดความดันโลหิต เราจะเลือกเป็น selective beta 1 receptor นะครับ อันนี้เราไปอ่านเพิ่มกันเองเนาะว่า selective beta 1 receptor มีอะไรบ้างนะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ตัว beta blocker ในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานร่วมด้วยเนี่ย ยังไม่เคยมีใครทดลองใช้ในกรณีเป็น monotherapy เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยนะครับเป็นโรคความดันอย่างเดียวหรือเป็นความดันกับเบาหวาน แล้วได้atenolol 100มาตัวเดียว เราให้เริ่มสงสัยเลยครับว่ามันเกิด DRP แล้วหรือยัง นะครับ แต่ผมไม่อยากให้ฟันธงเพราะหลาย ๆ ครั้งมีประสบการณ์ครับว่าทางคลินิกมียาลดความดันอยู่ 3 ตัว คือ HCTZ Atenolol แล้วก็ Enalapril ผู้ป่วยเป็นความดันร่วมกับเป็นเบาหวานครับ หมอสั่งจ่าย Enalapril ก่อน เพราะ HCTZ ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเกิด hyperglycemia พอใช้ไปสักพักหนึ่งผู้ป่วยไอครับ ไอจนทนไม่ได้จาก Enalapril ไม่มียาให้เลือกครับจำเป็นต้องใช้ Atenolol ดังนั้นเราจะต้องดูนิดนึงนะครับว่าโดยบริบทของสถานพยาบาลแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆ หรือเป็นเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วสำหรับคนไข้รายนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเจอว่ายามีปัญหาอย่าเพิ่งฟันธงนะครับว่าหมอผิดเนาะต่อมาครับเป็นตัวที่ผม recommend ในผู้ป่วยไม่ใช่สิ guideline recommend ในผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะความดันโลหิตสูงร่วมด้วยนะครับ ก็คือ ACE inhibitor ถามว่าทำไม เพราะ ACE inhibitor นอกจากลดความดันโลหิตได้แล้วนะครับ ยังสามารถลดการเกิด cardiovascular complication และลด renal complication ได้ด้วยนะครับ เขาว่ากันว่า ACE inhibitor ป้องกันได้ทั้งหัวใจป้องกันได้ทั้งไต ซึ่งมันเป็น complication ที่เกิดได้แทบจะเกือบทุกรายในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ดังนั้น ACE inhibitor จึงเป็น first line แรก ๆ ในการใช้เป็น mono หรือเป็น combination therapy ในการควบคุมความดันโลหิตในผู้ป่วยเบาหวาน แต่ถ้า ACE inhibitor มีข้อห้ามใช้หรือไม่สามารถใช้ได้ อาจจะสวิตช์มาเป็น ARB ก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อไปยังยาอื่นๆ กลุ่มอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาคือยากลุ่ม CCB CCB ก็คือยาที่เราพูดถึงณวันนี้ก็คือ amlodipine ว่า amlodipine มันดีในผู้ป่วยรายนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะกล่าวชื่อ trial เยอะนัก เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะดูสับสน แต่อยากให้เราลองกลับไปรีวิวดูนะครับ คือเมื่อกี้ถ้าจะให้ดู ถ้าเป็นคนที่จบมาใหม่ๆนะครับ จะค่อนข้างชินกับชื่อต่างดาวข้างหลังนะครับ คืออะไร คือเห็นไหมครับว่าใน Diabetes ปุ๊บนะครับ จะมี NKFDAD Guideline นะครับ UKPDS ALLHAT ถามว่าไอ้พวกนี้คืออะไร พวกนี้คือชื่อ trial หรือ